FC ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพา FC ไปดูวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคน วันที่ 13 หลุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับลาวสตาร์ช่วงนี้ไม่ไหลหลายวันแล้วนะคะ ทุกคน 3-4 วันติดแล้วนะคะ ทุกคนพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใจให้เด่นอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ วันที่ 13 มาตัวเลขของวันที่ 12 หรือเปล่า ถ้าใจจะไม่ผิดนะคะ ทุกคนมา 002 23 ออกย้อนนะคะ ทุกคนเลขช่วงนี้ออกย้อนนะคะ ทุกคนคะ แม่นบอกพี่น้อง เพราะว่าใจเอาใบของวันก่อนทิ้งแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใจจำไม่ผิดนะคะ เลขเด่นประจำวัน 4 กับ 9 ก็หลุดนะคะสำหรับวันที่ 13 ทุกคนพักก่อนนะคะ ทุกคนช่วงนี้อย่าเพิ่งตามนะพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งตามนะคะ พักก่อนเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องขาเบิ่งแนวทางอีกจากมือสองมือก่อนค่อยตามเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับวันที่ 14 นะคะสี่ขาใจก็คำนวณเหมือนเดิม แต่ใจอยากให้ทุกท่านดูแนวทางก่อนนะคะว่า วันที่ 14 เพิ่นสิมาในแนวทางแบบใดเพิ่นสิหลุดหรือเพิ่นสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาค่อยตามต่อเด้อค่ะ สำหรับวันที่ 14 นะคะสี่ขา เจเว้าผิดบ่พี่น้องวันที่ 14 วันพฤหัสนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 เนาะพี่น้อง วันนี้ตัวเลขน้อยตัวก็จะจับยากจับง่าย จับง่ายนะคะ ทุกคนค่ะ1ค่ะ 1001 1331 1221 1551 0ค่ะ 0330 0550 00 0440 นะคะสี่ขา คู่ตัวเด่นก็คือ 1001 นะคะ คู่ที่ชอบ 1 คู่ใจมัก 0440 นะคะพี่น้อง พี่น้องมักตามใจได้ พี่น้องบ่มักบ่ชอบผ่านได้นะคะ ถ้าใครชอบตัวเด่นแต่ว่าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของท่านนะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่ 1 กับ 0 เด่นประจำวัน 5 กับ 0 เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน 1 ค่ะ 1551 1001 ติดคู่ตัวเด่น 1001 0 ค่ะ 0550 00 ติดเลขเด่นประจำวัน 0550 นะคะทุกคนส่วน 1331 1221 0330 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ 02 ใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมัก 20 ก็ตามได้นะคะ เพราะว่า 02 มาวันที่ 13 แล้วนะคะ ทุกท่านจับแต่ 12 เนาะค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมานสุขผู้สุขคนด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ